กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุผู้สุคนเด้อ มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับน้องแหล่อีกแล้วพ่อแม่พี่น้อง มาพบพ้อกับน้องแหล่มื้อนี้ก็มาเฮือน มาเอาน้องลินไปโฮงเฮียนคือเก่าพ่อแม่พี่น้อง โดยพ่อแม่พี่น้อง กับทางน้องแหล่ก็มาแบบ มาหดอันหมากนัดที่ปลูกไว้มื้อวานซืนนี่แหละพ่อแม่พี่น้อง โดย เด้ มีห้าเหง้า หมากนัดก็ได้ ต้นหมากนัดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย บ่แม่นหมากนัดดอก สิมาหดคู่มื้อคู่มื้อแล้วพ่อแม่พี่น้อง ให้มันติด แล้วก็หดพวกหมากผักหมากเผ็ดพร้อมพ่อแม่พี่น้อง โดย สบายดีป้าลุงนี่ล่ะ
สบายดี
โดย มานำเอื้อยคือเก่ามื้อนี้กะพ่อแม่พี่น้อง เอ้า อันนี้มาแต่ไสดี
อ้าว
โคโลอยู่นี่มาแต่ไสนี่
มันออกบ่จัก
ถือมาดู หมามาอัน บ่แม่นโตหมามาก้นบ่จักดี เอาลง เอาลง อยู่ๆก็ไปโคโลอยู่พุ้นเนาะ ยาย เห็นแนวนั้น เอาดูตีนี่ล่ะ ปลูกอยู่ดีๆ จักอีหยังมาก้นพ่อแม่พี่น้อง จับไว้ สาขี้ดินลงมานี่ มื้อวานนี้ก็แบบ วานซืนนี่เนาะ แบบอันหดคักแน่เด้อพ่อแม่พี่น้อง มันมามื้อนี้เพิ่นเห็นคาโลอยู่พุ้นแหละ บ่ฮู้ดอกอีหยังก้นไป หมาบ่เนาะ ตอกให้มันแน่นๆ
ไปอีกแล้ว เอ้ย ไปละไป
หืม
ไปละมา ไปละมา อีหลีไปอีกแล้ว
พอละ มา โดยพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้ก็สิมาหดกันเลยบัดนี้นะ โดยพ่อแม่พี่น้อง ทางน้องแหล่ก็สิไปเอาอันท่อเปิดน้ำมาก่อนพ่อแม่พี่น้อง โดย สวัสดี
แม่ท่อเปิดน้ำ
เอานี่ เอาท่อไปถ่าเอ้ยไป ลืมสิเปิดน้ำ มาดิ โดยพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้ก็สิมาหดเลย มาเด้อเอ้ย หดเอง ผักหอมเปที่น้องแหล่เอามาปลูกนี่ก็ติดแล้วพ่อแม่พี่น้อง
หดแน่กกหมากม่วงนะ หดแน่กกหมากม่วงนะ
หดอยู่ล่ะ
กกหมากม่วงเนี่ยหดแล้ว
หดแล้ว ต้นบักหุ่งนี่ก็แบบ มาเมื่อวานนี้กับแม่น้องแหล่ก็แบบ เอาเมือตำหมากหนึ่งพ่อแม่พี่น้อง มาพี่ดูดิ สิถามนี่ มาไว้ ไปยืนดีๆ นะ กล้องเห็นนั่น หัวเอื้อยอยู่บ่ เห็น
เห็นอยู่เลยฮะ
โดย โดย เห็นดีเด้
เห็นแล้ว เห็น
เบิด เบิดบ่
ฮะ
เบิดบ่
เออ
หดต้นบักหุ่งก่อนพ่อแม่พี่น้อง
มันถืกอัน
หือ
ถืกอัน นี่ถืกเรียบร้อยแล้ว
มาจับ มาจับพ่อแหน่แป๊บหนึ่งดิ จับหดหัวสิงไคนี่ถ่าเด้อ ให้น้องดีเพิ่นหดถ่าพ่อแม่พี่น้อง กำถุงไว้ไปเลย
ไม่เห็นเหรอ
หือ
เห็นหัวแหละก็โต เห็นหัวดังกับกระโต
โอ้
ไม่เห็นดิ เปิดหาไว้ยาย
โดยพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้ก็หดที่เรียบร้อยแล้ว สิไปติดน้ำก่อนพ่อแม่พี่น้อง โดยพ่อแม่พี่น้อง ทางน้องแหล่หดอันเครื่องปลูกแล้วก็ทางน้องแหล่ก็สิไปอันอาบน้ำแต่งตัวไปเวียกก่อนพ่อแม่พี่น้อง โดยพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้ก็กำลังสิไปกันเลยพ่อแม่พี่น้อง โดย สบายดีป้าลุงแหน่น้องลิน
สบายดี
โดย บ่หนาวบ่ดี
ยามมา ยามมา
สิไปเอาน้องละน้อยอยู่เฮือนพุ้น แล้วก็แต่งโตแล้วก็ไปเลยพ่อแม่พี่น้อง โดยพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้ก็มาฮอดเตาถ่านที่แม่น้องแหล่อยู่แล้ว กำลังแต่งโตให้น้องละน้อยเพิ่นพ่อแม่พี่น้อง
อย่าเพิ่งเปิดนะ
เปิดหยัง โดยพ่อแม่พี่น้อง เพิ่นกำลังแต่งโตแล้วน้องละน้อยเพิ่น นี่ก็ไก่ ตอนนี้ก็ประมาณจักโมงเนาะ 8 สวัสดีล่ะ โดย ไปบัดนี้ไป ซาเติบแล้วนี่นะ
ไปเอ้ย ไปสั่งเด้
โดยพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้ก็มาฮอดโฮงเฮียนแล้ว เขาเจ้าก็ยังเก็บขี้เหยาะขี้เหงื่ออยู่พ่อแม่พี่น้อง ก่อนสิเข้าห้อง
ไปเลยได้ สบายดี
มาละน้อย โดยเข้าไปบัดนี้ ตั้งใจเฮียนเด้อล่ะเด้อ ขี่รถมาก็เป็นอ่อนๆ แอดๆ รถนี่ก็ได้พ่อแม่พี่น้อง จักมันเป็นหยัง เป็นนำอันนี้บ่เนาะ มันอันนี้มันง่าออกนี่แหละพ่อแม่พี่น้อง เมือแหละจังสิถามมันทางอันพ่อเพิ่นพ่อแม่พี่น้องว่ามันเป็นนำอันนี้บ่ รถนี่แบบขี่แหละ เวลาขี่แล้วมันรู้สึกว่าบ่ม่วนปานใดพ่อแม่พี่น้อง ได้ยินเสียงปอกๆ แปกๆ คือรถสิเพนี่แหละ โดยพ่อแม่พี่น้อง ทางน้องแหล่ก็สิขอจบคลิปเพียงเท่านี้เด้อ ก็สิกลับเมือเฮ็ดเวียกคือกันทางน้องแหล่กับพ่อแม่พี่น้อง โดยก็ขอบุญขอบคุณทางพ่อแม่พี่น้องหลายๆ ที่ฮับชมคลิปของน้องแหล่ตั้งแต่ต้นจนจบที่บ่ข้ามโฆษณาเด้อพ่อแม่พี่น้อง แล้วก็ขอบุญขอบคุณทางพ่อแม่พี่น้องที่คอยให้กำลังใจ คอยกดไลค์กดแชร์ให้น้องแหล่เด้อ แล้วก็คอยกดติดตามพ่อแม่พี่น้อง โดยก็ถ้าทางน้องแหล่เว้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็ขอลาไปแล้ว พบกันใหม่ในคลิปหน้าพ่อแม่พี่น้อง ขอกล่าวคำว่าสบายดี